Ani-Talk ในวันนี้จะมาพูดถึงสาวแวมไพร์ที่จมอยู่ในความรู้สึกผิด ความรู้สึกตะขิดตะขวงใจที่ทำงานพลาด จนเจ้านายที่เธอเคารพต้องออกหน้ารับผิดชอบด้วยตัวเอง ถึงแม้เจ้านายของเธอจะไม่ติดใจเอาความ บอกเธอว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ความผิดของเธอ แต่สาวแวมไพร์คนนี้กลับไม่เคยปลดล็อกตัวเองจากเรื่องราวนี้ได้ และสาวแวมไพร์คนนี้มีชื่อว่าแชลเทีย บลัดฟอนเลน แชลเทีย บลัดฟอนเลน คือชื่อของแวมไพร์ผู้รับหน้าที่พิทักษ์ชั้นที่ 1 2 และ 3 ของมหาสุสานนาสลิก เธอเป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆ ถ้าจะบอกว่าแข็งแกร่งกว่าผู้พิทักษ์หลายคน หรือกระทั่งแข็งแกร่งกว่าผู้สูงส่งในนาสลิกบางคน ก็คงไม่เกินจริงครับ แชลเทียเป็น NPC ที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้เล่นที่มีชื่อว่าเปโรรอนชิโน ผู้เล่นคนนี้นอกจากจะสร้างแชลเทียให้แข็งแกร่งแล้ว เขายังป้อนข้อมูลแปลกๆใส่ตัวแชลเทียอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นรสนิยมทางเพศที่แปลกประหลาดเกินจะจินตนาการ อย่างเช่นความชื่นชอบในการกับ undead ด้วยกันเอง เรื่องบนเตียงที่ไม่จำกัดเพศ หรือกระทั่งอารมณ์ที่พลุ่งพล่านเกินจะหยุดยั้งได้ ยูริอัลฟาคือหนึ่งในคนที่แชลเทียหมายตาครับ แต่ถึงอย่างนั้นยูริอัลฟากลับไม่มีรสนิยมเหมือนกับแชลเทีย ดังนั้นสิ่งที่ยูริอัลฟาทำก็คือการอยู่ให้ห่างจากแชลเทียเท่าที่จะทำได้ แต่อย่างไรก็ตามครับ เนื้อหาหลักในคลิปนี้ไม่ได้มาพูดถึงพลังความสามารถหรือข้อมูลส่วนตัวโดยละเอียดของแชลเทีย เนื้อหาหลักที่เราจะพูดต่อไปนี้ คือเหตุการณ์ที่ทำให้แชลเทียกลายเป็นผู้พิทักษ์มีปม ปมจากการทำงานผิดพลาด ไปจนถึงเหตุการณ์ที่ทำให้แชลเทียคลายปมนี้ได้สำเร็จ จนไม่มีความรู้สึกผิดติดใจอีกต่อไป ดังนั้นก่อนจะเข้าเนื้อหาหลักสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะ ผมขอเตือน spoil เอาไว้ก่อนเลยก็แล้วกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงที่ไอถูกส่งมายังโลกใหม่ ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ไอมีแต่ความสับสนอยู่ในใจ ไอไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน มีศัตรูที่แข็งแกร่งหรือไม่ และโลกภายนอกเป็นอย่างไร สิ่งที่ไอทำในตอนนั้น คือการให้ความสำคัญกับข้อมูลข่าวสารเป็นอันดับแรก ไอส่งเซบาสและโซลูชันให้ไปทำภารกิจ spy ที่เมืองหลวง คอยสืบข้อมูลต่างๆ และนำมันกลับมาที่นาสลิก นอกจากเซบาสและโซลูชัน แชลเทียเองก็ได้รับภารกิจเช่นกัน ภารกิจของแชลเทียคือการออกตามหาคนที่แข็งแกร่ง คนที่ใช้วิชายุทธและใช้เวทมนต์ได้ในระดับสูง เหตุผลที่แชลเทียได้รับมอบหมายภารกิจนี้เป็นเพราะว่า ในตอนนั้นไอได้พบเจอกับผู้ใช้วิชายุทธมากฝีมือ อย่างเช่นหัวหน้านักรบแห่งอาณาจักรลีเอสติเซ กาเซฟ สโตนอฟ และนักสู้ผู้แข็งแกร่งที่สังกัดองค์กรใต้ดิน เครแมนทีน การพบเจอทั้งสองคนนี้ทำให้ไอรู้ครับ ว่าโลกใบนี้มันกว้างใหญ่และวิชายุทธก็เป็นอะไรที่ไอใช้ไม่ได้ แถมไม่เคยรู้จักมาก่อน นอกจากวิชายุทธไอยังได้เจอกับคนที่ใช้ talent ผู้มีความสามารถพิเศษด้านเวทมนต์ที่น้อยคนจะมีได้ เพราะ talent คือความสามารถติดตัวตั้งแต่เกิด ไม่สามารถฝึกฝนได้เหมือนเวทมนต์ทั่วไป ความสามารถเกี่ยวกับ talent ถ้าให้อธิบายสั้นๆ ก็คือความสามารถติดตัวที่แตกต่างกันไป บางคนอาจมีความสามารถในการใช้อุปกรณ์เวทมนต์ได้ทุกชนิด บางคนอาจมีความสามารถประเมินพลังของเป้าหมาย อะไรทำนองนั้น ไอในตอนนั้นมีความคิดว่า หากนำคนที่มีวิชายุทธหรือ talent มาอยู่ใต้การปกครอง มันก็อาจเป็นผลดีต่อนาสลิก ทั้งด้านการเพิ่มความสามารถและด้านการเพิ่มกำลังรบที่เหนือกว่าศัตรู ไอจึงสั่งให้แชลเทียหนึ่งในผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดทำภารกิจตามหาผู้ใช้วิชายุทธและผู้มี talent เพื่อจับคนเหล่านั้นให้มาอยู่ภายใต้นาสลิกนั่นเอง ระหว่างเดินทาง แชลเทียได้นั่งรถม้าไปกับเซบาสและโซลูชัน ปลายทางของเซบาสกับโซลูชันคือเมืองหลวงของอาณาจักรลีเอสติเซ ในระหว่างทาง อยู่ๆรถม้าที่ทั้งสามโดยสารมาก็ถูกโจมตีโดยโจรป่ากลุ่มหนึ่ง แชลเทียในตอนนั้นใช้เวลาไม่นานในการสังหารโจรป่า โจรป่ามากมายถูกสังหารอย่างง่ายดายราวกับแมลงที่ถูกบดขยี้ หลังเหตุการณ์นั้น แชลเทียก็ได้รู้ครับ ว่าหัวหน้าของพวกโจรป่าเป็นคนที่ใช้วิชายุทธได้ คนคนนั้นมีฝีมือใกล้เคียงกับหัวหน้านักรบกาเซฟสโตนอฟ และเขามีชื่อว่าเบรน อันกอส หลังจากรู้ว่าแถวนี้มีผู้ใช้วิชายุทธ แชลเทียก็แยกทางกับเซบาสทันที ถึงแม้ว่าการมีเซบาสกับโซลูชันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การทำภารกิจให้สำเร็จได้อย่างมหาศาล แต่หน้าที่หลักของเซบาสไม่ใช่การช่วยเหลือแชลเทีย แต่เป็นภารกิจ spy ที่ต้องแฝงตัวอยู่ในเมืองหลวง ดังนั้นในภารกิจนี้ แชลเทียต้องจัดการด้วยตัวเองครับ ฐานที่มั่นของเบรนและพรรคพวก คือเมืองร้างที่มีภูมิประเทศซับซ้อน พวกเขาไม่ได้เป็นโจรป่าธรรมดา แต่พวกเขายังมีอีกบทบาท นั่นคือทหารรับจ้างที่พร้อมทำงานสกปรก หากได้ค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้อ ดังนั้นสมาชิกทุกคนในกลุ่มนี้ จึงล้วนเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการต่อสู้จริง หากเทียบกับคนในโลกเดียวกัน พวกเขาอาจถูกมองว่าเป็นนักสู้ฝีมือร้ายกาจ แต่หากเทียบกับแชลเทีย ที่เป็นผู้พิทักษ์ชั้นของมหาสุสานนาสลิก ก็ต้องพูดตามตรงว่าเทียบกันไม่ได้ แชลเทียในตอนนั้นบุกเข้าไปพร้อมกับข้ารับใช้อีกหนึ่งตน แชลเทียสังหารทหารรับจ้างทุกคนที่ขวางหน้า จนกระทั่งได้พบเจอกับผู้แข็งแกร่งที่สุดในนั้น เบรน อันกอส เบรนในตอนนั้นมั่นใจในฝีมือของตัวเองมาก ในสายตาของเบรนมองว่าแชลเทียเป็นเพียง monster โอหังที่ไม่รู้จักประมาณตน กล้าท้าต่อสู้กับเขาแบบตัวต่อตัวทั้งที่ไม่รู้ความต่างชั้นของฝีมือ เบรนตั้งท่ารอแชลเทียก่อนจะใช้ท่าไม้ตายฟันเข้าใส่ด้วยความรุนแรง แต่ถึงอย่างนั้น แชลเทียกลับป้องกันท่าโจมตีดังกล่าว ด้วยการใช้นิ้วจับใบดาบเอาไว้ และใช้เล็บจากนิ้วก้อยคอยปัดป้องคมดาบของเบรนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเบรนหมดแรงไปเองครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นทำให้จิตใจของเบรนแตกสลาย เบรนละทิ้งศักดิ์ศรีที่มีไปจนหมด ก่อนจะหันหลังวิ่งหนีแชลเทียไปยังทางออกลับที่ซ่อนอยู่ปลายอุโมงค์ แชลเทียในตอนนั้น ก็ไม่ปล่อยให้เบรนหนีไปง่ายๆ เธอไล่ตามหลังเบรนมาติดๆ แต่ถึงจะบอกว่าไม่ปล่อยให้หนีไปง่ายๆ มันก็ไม่ได้หมายความว่าแชลเทียจะตามติดอย่างจริงจัง เพราะในตอนนั้น แชลเทียมองว่าเบรนเป็นเพียงเหยื่อตัวจ้อยที่จะจับตอนไหนก็ได้ หรือเอาง่ายๆคือติดประมาทเกินไปนั่นเอง แชลเทียไล่ตามเบรนไปจนถึงจุดที่พรรคพวกของเบรนรออยู่ เบรนในตอนนั้นไม่สนใจพรรคพวกแม้แต่น้อย เขาวิ่งผ่านพรรคพวกไปอย่างไม่คิดชีวิต ปล่อยให้พรรคพวกที่อยู่ตรงนั้นเผชิญหน้ากับแชลเทีย แวมไพร์ที่มีกลิ่นความตายลอยคละคลุ้ง แชลเทียจัดการกับทหารรับจ้างตรงนั้นไปจนหมด กลิ่นคาวเลือดที่กระจายไปทั่วบริเวณทำให้แชลเทียตกอยู่ในสภาวะคลั่งเลือด หรือก็คือสภาวะที่จะทำให้แชลเทียใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ในหัวคิดแต่การสังหารศัตรูที่อยู่ตรงหน้า ในขณะที่แชลเทียกำลังไล่ตามเบรนไป อยู่ๆสมุนของเธอก็ติดต่อเข้ามาว่า พวกเขาพบเจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังมุ่งหน้ามายังจุดที่แชลเทียอยู่ ทันทีที่ยินแบบนั้น แชลเทียก็เลือกหันหลังและมุ่งหน้าไปยังคนกลุ่มนั้นทันที เพราะในหัวของแชลเทียมีเพียงการฆ่าฟัน ความต้องการในการสังหารทุกชีวิตที่อยู่ตรงหน้าก็แค่นั้น คนกลุ่มที่แชลเทียมุ่งหน้าไปหา คือกลุ่มนักผจญภัยที่ออกมาทำภารกิจ แชลเทียสังหารทุกคนตรงนั้นยกเว้นหญิงสาวผมแดงคนหนึ่งที่ถือครอง potion ของนักผจญภัยโมมนกะ หรือก็คือไอโอนโก เจ้านายที่แชลเทียเคารพรัก แชลเทียใช้เวทถามนักผจญภัยผมแดงเกี่ยวกับ potion ของไอ และเป้าหมายที่เดินทางมาที่นี่ แชลเทียตั้งใจฟังคำตอบนั้นและพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ก่อนจะปะติดปะต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นเสร็จ แชลเทียก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ตอนนี้มี ranger หนึ่งในสมาชิกปาร์ตี้ได้แยกตัวออกไปเพื่อแจ้งข่าวในเมือง แชลเทียในตอนนั้นถึงกับหัวเสียครับ เพราะการปล่อยให้คนรอดพ้นจากเงื้อมือไปได้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ แถมในครั้งนี้ยังมีคนรอดไปได้ถึง2คน นั่นคือเบรนและ ranger ประจำกลุ่มของสาวผมแดงนั่นเอง แชลเทียในตอนนั้นไม่รอช้าครับ เธอทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้อย่างการอัญเชิญ monster ออกมาจำนวนหนึ่ง และสั่งให้ monster เหล่านั้นตามล่าตัวเบนกับเรนเจอร์ที่หนีไปคนละทาง จากนั้นไม่นาน monster ของแชลเทียก็ถูกจัดการโดยกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง แชลเทียรีบพุ่งตรงไปยังจุดที่ monster หายไป และที่นั่นแชลเทียก็ได้พบเจอกับกลุ่มคนที่แข็งแกร่ง ที่จากนั้นจะกลายเป็นกลุ่มคนที่ทำให้ไอนึกอยากแก้แค้นในเวลาต่อมา และคนกลุ่มนั้นก็คือคนของศาสนจักรสเลดครับ ในเหตุการณ์ตอนนั้นทำให้แชลเทียอยู่ในสภาวะกึ่งถูกควบคุม จะตอบสนองก็แต่คนที่เข้ามาใกล้และเป็นภัยคุกคาม ถึงแม้แชลเทียจะจำไอได้ แต่แชลเทียก็ไม่สามารถห้ามตัวเองหรือหาเหตุผลที่ต้องสู้แบบเอาตายกับไอ วิธีเดียวที่จะนำแชลเทียกลับมาในตอนนั้น คือไอต้องสังหารแชลเทีย และนำร่างมาชุบชีวิตอีกครั้งนั่นเอง หลังการต่อสู้จบลงและไอเป็นฝ่ายชนะ ไอได้กลับมายังนาสลิกเพื่อชุบชีวิตแชลเทียทันที เงื่อนไขในการชุบชีวิตแชลเทีย คือเหรียญทองจำนวน 500 ล้านเหรียญ มันเป็นเหรียญทองจำนวนมหาศาล และไม่มีอะไรการันตีว่าการชุบชีวิตนี้จะสำเร็จ 100% หรือหากสำเร็จ แชลเทียจะกลับมาเป็นคนเดิมไหม หรือยังคงเป็นแชลเทียที่เป็นศัตรูกับนาสลิก แต่ถึงอย่างนั้น ไอก็ยืนยันว่าจะชุบชีวิตแชลเทียอยู่ดี และให้อนุญาตกับเหล่าผู้พิทักษ์ว่าหากแชลเทียยังไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม หรือยังเป็นศัตรูกับนาสลิก ก็ให้ผู้พิทักษ์ทุกคนร่วมมือสังหารแชลเทียได้เลย บทสรุปของการคืนชีพ คือแชลเทียกลับมาเป็นแชลเทียคนเดิม เป็นแชลเทียที่ภักดีต่อไอและนาสลิก แต่ถึงอย่างนั้น แชลเทียกลับจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ความทรงจำสุดท้ายของแชลเทีย คือตอนนั่งรถม้าไปกับพวกเซบาสก่อนจะพบเจอกับเรนอันกอส หลังได้รู้ความจริง แชลเทียก็กลายเป็นคนจิตตก เอาแต่โทษตัวเองที่ไร้ค่า ว่าสร้างความเสื่อมเสียให้นาสลิก แถมยังคิดสังหารผู้สูงส่งคนสุดท้าย ไออูนโก ถึงแม้ไอจะบอกแชลเทียอย่างหนักแน่นว่า เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของแชลเทีย แต่แชลเทียก็ไม่รู้สึกดีขึ้นเลยครับ แชลเทียเอาแต่หมกตัวอยู่ในบาร์เหล้าคิดโทษตัวเองที่อ่อนแอ ไม่เหมาะสมแม้แต่จะเป็นผู้พิทักษ์ แถมการที่ไอไม่ลงโทษแชลเทียเลยแม้แต่น้อย มันยิ่งทำให้แชลเทียคิดไปไกลว่า เธอไร้ค่าถึงขนาดที่ไอไม่คิดแม้จะใส่ใจเรื่องการทำโทษอะไรทำนองนั้น หลังจากที่ไอได้รับ feedback เรื่องนี้มา ไอก็คิดอยู่นานครับ ว่าจะลงโทษอะไรแชลเทียดี สุดท้ายวิธีลงโทษที่ไอคิดว่าจะทำให้แชลเทียอับอายที่สุด ก็คือการสั่งให้แชลเทียโค้งตัวคุกเข่าทำตัวเองกลายเป็นเก้าอี้ให้ไอได้นั่ง ขณะประชุมแผนการบุกหมู่บ้านลิซาร์ดแมน ที่มีเดมิเอิร์ธ ออร่า มาเล่ และอันเบโดเข้าร่วม แชลเทียในตอนนั้นถ้าจะบอกว่าอับอายก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากครับ เพราะสีหน้าแววตาของแชลเทียกลับเต็มไปด้วยความพึงพอใจ รอยยิ้มที่มาพร้อมกับลมหายใจรุนแรง คือหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าแชลเทียกำลังอยู่ในห้วงของอารมณ์บางอย่าง ซึ่งผมขอไม่พูดนะครับ ว่าอารมณ์ที่ว่าคืออะไร หลังจากได้รับการลงโทษ แชลเทียก็มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นตามลำดับ แต่ถึงอย่างนั้นแชลเทียก็ยังไม่ลืมครับ ไม่ลืมความผิดพลาดของตัวเอง และยังคงหวังว่าในสักวัน เธอจะทำผลงานเพื่อล้างอายให้ได้ บทบาทหน้าที่ของแชลเทียในตอนนั้น นอกจากดูแลชั้นที่ 1-3 ของนาสลิก แชลเทียยังมีอีกหน้าที่คือคอยเปิด gate ประตูมิติที่เชื่อมสถานที่ต่างๆกับมหาสุสานนาสลิก ทุกครั้งที่ไอต้องการขนส่งของไปที่นาสลิก ไอจะต้องติดต่อแชลเทียด้วยเวท message เพื่อให้แชลเทียคอยเปิดประตูมิติให้ แน่นอนครับว่าแชลเทียรู้ดีว่าหน้าที่นี้คือหน้าที่สำคัญ แต่ถึงอย่างนั้น แชลเทียก็แอบมีความคิดเล็กๆในใจ ว่าเป็นเพราะเธอทำงานพลาด เธอจึงต้องจมอยู่กับหน้าที่นี้ ไม่รับโอกาสให้ทำงานใหญ่นอกนาสลิกเหมือนผู้พิทักษ์คนอื่นๆ แชลเทียเฝ้าอดทนทำหน้าที่คอยเปิด gate เรื่อยมา จนกระทั่ง วันที่แชลเทียรอคอยก็มาถึง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ไอกลับจากจักรวรรดิบาฮาลุส ในตอนที่ไอแอบเข้าเมืองท้าประลองกับนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อโปรโมทกิลด์นักผจญภัยของเอรันเทล หรือในตอนนี้มีชื่อว่าอาณาจักรมนตา ในตอนนั้นไอได้รู้ถึงการมีอยู่ของอาณาจักรดอฟ เผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเทือกเขาอาเซลดิเซีย เผ่าพันธุ์ที่ชื่นชอบแอลกอฮอล์และถนัดงานขุดเหมือง ไอในตอนนั้นต้องการเดินทางไปอาณาจักรดอฟเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี ไอต้องการเป็นพันธมิตรกับอาณาจักรดอฟเพราะหวังในความรู้เรื่องรูนและอาวุธที่พวกดอฟสร้างขึ้น แต่ครั้นจะไปคนเดียวก็ทำไม่ได้ เพราะไอไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอาณาจักรดอฟเลยสักนิด จะมีศัตรูหรือ player ที่แข็งแกร่งรอไหมก็ตอบไม่ได้ ดังนั้นไอจึงต้องพาผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งเดินทางไปด้วย ผู้พิทักษ์ที่ว่าก็คือ ออร่าเบลลาฟิโอลาและแชลเทียบลัดฟอร์เรน ไอแต่งตั้งให้ออร่าเป็นหัวหน้ากลุ่ม หรือก็คือคนที่มีอำนาจเหนือแชลเทีย เหตุผลที่ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นเพราะว่าไอกลัวแชลเทียทำงานพลาด แต่มันเป็นเพราะว่าหน้าที่หลักของแชลเทียคือการเป็นผู้คุ้มกันไอ อยู่เคียงข้างไอหากเกิดอันตราย แต่สำหรับออร่าแล้ว หน้าที่ของออร่าคือควบคุมสัตว์ปีศาจ คอยตรวจสอบพื้นที่โดยรอบ หากเกิดอันตราย สัตว์ปีศาจเหล่านั้นจะต้องทำหน้าที่เป็นโล่ให้กับไอ คอยถ่วงเวลาศัตรูให้ไอ แชลเทีย และออร่าหนีกลับนาสลิกได้อย่างปลอดภัย ดังนั้น scope งานของออร่าจึงมีมากกว่าแชลเทีย การให้ออร่าเป็นหัวหน้าทีมจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเองครับ เหตุผลที่ไอเลือกแชลเทียเป็นผู้คุ้มกัน นอกจากความแข็งแกร่งแล้วไอยังมีอีกหนึ่งเป้าหมาย นั่นคือการให้โอกาสแชลเทียได้สัมผัสประสบการณ์ต่างๆ ด้วยตัวเอง เพราะสำหรับไอในตอนนี้ไอมองว่าแชลเทียเป็นผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งแต่ไร้ประสบการณ์ หากแชลเทียมีประสบการณ์มากกว่านี้ แชลเทียก็มีโอกาสที่จะเอาชนะผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ ที่มีพลังเท่ากันหรือมากกว่าได้อะไรทำนองนั้น แชลเทียรู้สึกดีกับหน้าที่ในครั้งนี้มาก เพราะสำหรับแชลเทียมันคือโอกาสทองในการกอบกู้ชื่อเสียงกลับคืนมา และลบล้างความล้มเหลวที่เคยผิดพลาดในอดีตได้อย่างดี แชลเทียจริงจังกับงานในครั้งนี้มาก เธอพกสมุดสำหรับจดบันทึกไว้หนึ่งเล่ม เพื่อจดบันทึกคำพูดคำสั่งต่างๆที่ไอพูดออกมา เรียกได้ว่าจดละเอียดยิบ ในระหว่างเดินทาง แชลเทียก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยม แต่ถ้าจะพูดถึงบทบาทเด่นที่เกิดขึ้น ก็ต้อง time skip เล็กน้อย ข้ามไปตอนที่ไอเข้าไปยังเมืองรกร้างของดอฟได้สำเร็จ เมืองที่ไอเข้าไปมีชื่อว่าเฟโอไลโซ มันเป็นเมืองที่ดอฟที่หนีตายจากเผ่าพันธุ์คู่แค้นคาวาโกอา ในตอนนั้นไอบังเอิญเจอกับดอฟคนหนึ่ง กอนโด เขาเป็นนายช่างรูนที่จะมีบทบาทอย่างมากต่ออาณาจักรมนตาในอนาคต แต่รายละเอียดในคลิปนี้ผมต้องขอติดเอาไว้ก่อน ไว้คลิปหน้าเราค่อยมาลงลึกกันนะครับ ในขณะที่ไอกับกอนโดคุยรายละเอียดต่างๆอยู่นั้น แชลเทียได้เดินมาบอกกับไอว่าฮันโซ มอนสเตอร์ประเภทนินจาของไอได้พบเจอกับคาวาโกอาราว100 ตัวภายในเมือง พร้อมกับถามว่าไอต้องการทำยังไงกับพวกนั้น ไอในตอนนั้นออกคำสั่งให้แชลเทีย บอกให้แชลเทียจับตัวคาวาโกอาทั้งหมดมาให้ได้ และต้องจับแบบมีชีวิต ห้ามตายแม้แต่ตัวเดียว เหตุผลที่ต้องจับเป็นและจับทั้งหมดเป็นเพราะว่า ป้องกันข้อมูลรั่วไหล เพราะหากมีตัวใดตัวหนึ่งหลบหนีไปได้ นั่นก็หมายความว่าข้อมูลของไอจะต้องหลุดออกไปแน่ๆ อีกทั้งการจับเป็น ยังมีประโยชน์ในด้านการสอบสวน หากจับมาแค่ตัวเดียว ข้อมูลที่ได้ก็อาจจะเป็นข้อมูลเท็จ หรือข้อมูลที่ไม่ตรงความจริง 100%ดังนั้นหากจับได้ว่ามีตัวไหนโกหก ไอก็สามารถสังหารเชลยตัวนั้น เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูนั่นเอง และเหตุผลสุดท้าย คือเพื่อเป็นทางเลือก เพราะในตอนนั้นนอกจากกอนโดแล้ว ไอยังไม่พบเจอดอฟคนอื่นแม้แต่คนเดียว ไอจึงคิดเผื่อเอาไว้ ว่าหากจับคาวาโกอาแบบเป็นๆ แล้วเอาพวกมันเป็นตัวต่อรองในการเจรจากับราชาเผ่า ไอก็อาจได้ข้อเสนอที่ดีกว่าการเจรจากับดอฟก็ได้ ไอไม่ปิดโอกาสให้ตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเชื่อมสัมพันธไมตรีกับดอฟเท่านั้น หากมีเผ่าพันธุ์อื่นที่สร้างประโยชน์ได้มากกว่า ไอก็พร้อมเปิดโต๊ะเจรจาทันที แชลเทีย ออร่า และฮันโซ ต่างมุ่งหน้าไปยังทิศที่มีพวกควาโกอา ถึงแม้ในครั้งนี้ออร่าจะตามมาด้วย แต่ออร่าก็ตามมาในฐานะผู้สังเกตการเท่านั้น ออร่าจะไม่เข้ามายุ่งหรือช่วยแชลเทียในภารกิจครั้งนี้เด็ดขาด เหตุผลเดียวที่ออร่าจะยื่นมือเข้ามายุ่ง คือในตอนที่แชลเทียเกิดอาการคลั่งเลือด ควบคุมตัวเองไม่ได้และตัดสินใจสังหารเหยื่อตรงหน้าราวกับเป็นของเล่น แชลเทียรู้ดีครับ ว่าออร่าตามเธอมาทำไม แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่สนใจและขอทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาก็พอ แชลเทียสั่งให้ฮันโซไปสำรวจศัตรูและเส้นทางหนีทั้งหมด ก่อนจะบอกให้ฮันโซกระจายกำลังปิดกั้นทางหนี โอบล้อมศัตรูและบีบระยะเข้ามาเรื่อยๆ นอกจากฮันโซแล้ว เหล่า undead ที่แชลเทียอัญเชิญมาก็ได้รับมอบหมายหน้าที่เช่นกัน แชลเทียกระโดดไปตามหลังคาบ้านเรือน หากพบเจอควาโกอาตรงไหน แชลเทียก็จะกระโดดเข้ามาในวงล้อม พร้อมกับใช้เวทมนต์หยุดการเคลื่อนไหวของศัตรู แมสโฮสปีชี ถึงแม้แชลเทียจะไม่สังหารศัตรูและไม่มีอาการคลั่งเลือด แต่ความกลัวก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่แชลเทียโปรดปรานครับ แชลเทียที่สัมผัสได้ถึงความกลัวเกือบควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่พอนึกถึงความอับอายที่ทำงานพลาด แชลเทียก็ดึงสติตัวเองกลับมาและสุดท้ายควาโกอาทั้ง100ตัวก็ถูกจับได้ทั้งหมด หลังจากเหตุการณ์นี้ บทบาทของแชลเทียก็ไม่ค่อยถูกพูดถึงสักเท่าไหร่ เรื่องราวต่างๆดำเนินไปโดยที่ไอและผู้นำของดรอปเจรจากัน เกี่ยวกับการทวงเมืองหลวงคืนจากควาโกอาและครอบครัวมังกรฟอสดากอน เพื่อเป็นการตอบแทนหากว่าไอทวงเมืองหลวงมาได้สำเร็จ ดรอปก็จะยอมทำสนธิสัญญาพันธมิตร และส่งนายช่างรูนทั้งหมดของอาณาจักรให้กับอาณาจักรมนตา เพื่อทำในสิ่งที่ไอต้องการ วิทยาการรูนนั่นเอง บทบาทของแชลเทียมีขึ้นอีกครั้งในตอนที่ไอเดินทางไปถึงอดีตเมืองหลวงของดรอปเฟโอเบอร์กานา ในตอนนั้นไอแยกตัวออกไปจากแชลเทียและออร่าเพื่อไปจัดการกับฟอสดากอนในปราสาทของดรอป หน้าที่ที่แชลเทียกับออร่าได้รับ คือการไปเจรจากับผู้นำควาโกอา เปริยูโร โน้มน้าวให้ควาโกอาทุกตัวยอมรับกันมาอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรมนตรา แต่หากการเจรจาล้มเหลว ก็ให้สังหารควาโกอาเพื่อลดจำนวนให้เหลือ 10,000 ตัว แล้วค่อยจับเป็นเชลยต่อไป สิ่งที่แชลเทียทำคือการถามคำถามที่ต้องการคำตอบทันที เมื่อแชลเทียเสนอเงื่อนไข สิ่งที่แชลเทียต้องการฟังจากนั้น คือควาโกอาทั้ง 60,000 ตัวจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ แต่เปริยูโรกลับไม่ตอบคำถามนั้นทันที สิ่งที่เขาพูดจากนั้นคือความลังเลใจที่สื่อชัดเจนว่า จะให้ยอมง่ายๆได้ยังไง อย่างน้อยฝั่งแชลเทียก็ควรแสดงพลังที่เหนือกว่าให้เห็นบ้าง ไม่ใช่มายืนยื่นข้อเสนอและจะเอาคำตอบทันทีแบบนี้ แชลเทียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจได้ครับ ทางออกเดียวที่แชลเทียมีให้ คือการเข่นฆ่าลดจำนวน จากคาวาโกอาที่มีมากถึง 60,000 ตัว แชลเทียจะทำให้เหลือเพียง 10,000 ตัวเท่านั้น แบ่งเป็นตัวผู้ 4,000 ตัวเมีย 4,000 และเด็กอีก 2,000 ตัว ความเมตตาเดียวที่แชลเทียให้ได้ในตอนนั้น คือเปิดโอกาสให้เปริยูโรกลับไปคัดเลือกคาวาโกอาที่แข็งแกร่ง หรือต้องการให้มีชีวิตรอดเอาไว้ ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะก่อนเริ่มเจรจาออร่าได้ใช้ World Item ผังรังสรรค์ภูผาชลธาร ไอเทมที่มีผลกักขังเป้าหมายไว้ในมิติปิดกั้น หรือก็คือมิติที่สลับระหว่างโลกความเป็นจริงกับโลกของภาพวาด ความพิเศษของ World Item ชิ้นนี้ คือการดึงเป้าหมายเข้ามาในมิติที่สร้างขึ้นได้เป็นจำนวนมาก ผู้ใช้สามารถเลือกได้ว่ามิติที่สร้างขึ้นจะเป็นแบบไหน จะเป็นมิติที่เต็มไปด้วยแมกมาก็ได้ จะเป็นมิติที่จะคอยสร้างกองหนุนทหารที่มีพลัง 60% ตามค่าเฉลี่ยเลเวลของศัตรูก็ได้ และผู้ใช้ยังสามารถกำหนดได้ด้วย ว่าจะให้ใครในมิตินี้ไม่ต้องได้รับผลกระทบจากเอฟเฟกต์ เช่นไม่ตกอยู่ในสถานะเผาไหม้ในมิติแมกมาอะไรทำนองนั้น เหตุการณ์หลังจากนี้คือโศกนาฏกรรมที่ชวนปวดใจครับ เผ่าคาวาโกอามากมายถูกสังหาร ถึงแม้สมาชิกเผ่าจะพุ่งตัวใส่แชลเทียแบบไม่เกรงกลัว แต่ทุกครั้งที่แชลเทียกวัดแกว่งอาวุธ คาวาโกอานับร้อยนับพันก็ลดจำนวนลงเรื่อยๆ เศษซากอวัยวะกระเด็นไปทั่วทุกทิศ เลือดและเครื่องในตกกระทบพื้นราวกับสายฝน เปริยูโรสั่งให้ทหารพุ่งเข้าใส่เต็มกำลัง เขาบอกกับทหารเหล่านั้นว่าอย่าไปกลัว เพราะจำนวนของเรามากกว่าและแชลเทียต้องมีอาการเหนื่อยล้าบ้างแน่ๆ ยังไงสุดท้ายเราจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ถึงแม้จะพูดแบบนั้น ลึกๆแล้วเปริยูโรก็รู้ครับ ว่ามันเป็นเพียงการกระทำโง่ๆ เพราะแชลเทียในตอนนั้นไม่มีอาการหอบเลยสักนิด แถมพวกเขาก็ลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว สุดท้าย เปริยูโรก็สั่งให้ทหารคนสนิทไปเตรียมสิ่งที่แชลเทียต้องการ ตัวผู้ 4,000 ตัวเมีย 4,000 และเด็กอีก 2,000 ตัว แชลเทียทำภารกิจได้อย่างลุล่วง เธอสามารถควบคุมตัวเองและควบคุมอาการคลั่งเลือดได้เบ็ดเสร็จ หลังจบเหตุการณ์นี้ ไอได้ชื่นชมแชลเทียกับออร่าว่าทั้งสองคือความภาคภูมิใจของตัวเอง คำพูดนี้เปรียบเหมือนน้ำฝนชโลมใจครับ พอหลังจากแชลเทียได้ยิน แชลเทียก็ถึงกับร้องไห้ออกมา พร้อมกับบอกไอว่าคำชมนี้ได้ชะล้างความอัปยศของเธอไปหมดแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวของแชลเทีย แวมไพร์สาวที่มีปมอยู่ในใจมานานแสนนานครับ ปมที่เกิดขึ้นเพราะพลาดท่าถูกศัตรูเล่นงาน ที่ถึงแม้จะรับบทลงโทษ แต่มันก็ยังไม่เพียงพอต่อความอัปยศที่เกิดขึ้น เธอต้องอดทนเรื่อยมาจนถึงวันที่ความอัปยศทุกอย่างถูกชะล้างด้วยการทำภารกิจใหญ่สำเร็จอย่างสวยงาม ถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนที่พลาดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และหากใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และติดตาม Ani-Talk ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ